น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์พระพายอโรม่านะครับ ตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้กันดูนะครับว่าจะหอมขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะครับสำหรับกลิ่นที่ผมสั่งมานะครับ เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับ เราก็เปิดกล่องมาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้บ้างนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของขวดน้ำหอมนะครับ ข้างบนจะเป็นไม้นะ ข้างล่างก็จะเป็นแก้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราก็เปิดฝาก่อนนะครับ แล้วก็จุกใส่ข้างบนนี้ทิ้งนะครับ ตอนนี้กลิ่นเปปเปอร์มินต์ก็หอมออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็นำฝาเข้ามาปิดได้เลยนะครับ บิดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเกลียวอยู่นะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้คว่ำหัวลงประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ น้ำหอมจะเริ่มซึมเข้ามาที่เนื้อไม้นะครับ แล้วก็พอนะครับ เราต้องการให้หอมมากหอมน้อยนะครับ เราก็เอียงเอานะว่าเราต้องการหอมมากเราก็เอียงไว้นานนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันหอมมากนะ หรือว่าส่งกลิ่นหอมมากเกินไปนะ เราก็เอียงไว้แป๊บเดียวนะครับ น้ำหอมก็จะเริ่มซึมออกมาบนเนื้อไม้แบบนี้นะครับ แต่คว่ำไว้ประมาณ 5-10 วิพอแล้วนะครับ ผมกลิ่นหอมกำลังดีนะครับ แล้วเราก็นำไปแขวนในรถยนต์ได้เลยนะครับ พอแขวนเสร็จแล้วก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ และพอกลิ่นหอมเริ่มจางลงนะครับ เราก็สามารถคว่ำขวดต่อได้นะครับ มันก็จะซึมออกมาตามเนื้อไม้แบบนี้นะครับสำหรับน้ำหอมที่ผมสั่งมานะครับ เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราตื่นตัวนะครับ แล้วก็ลดอาการปวดหัว ลดอาการวิงเวียนศีรษะได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบกลิ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เขามีให้เลือกหลายกลิ่นเลยนะครับ ตอนติดตั้งนะครับ ผมก็แนะนำให้ติดตั้งบริเวณที่มีแอร์นะครับ เพราะเวลาแอร์เป่าเนี่ยกลิ่นมันจะได้กระจายไปทั่วห้องโดยสารนั่นเองนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งในรถยนต์นะครับ ในตู้เสื้อผ้า ในห้องนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็จะช่วยปรับอากาศในห้องให้หอมสดชื่นนั่นเองนะครับ สามารถแตะสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ